สวนสัตว์เชียงใหม่เตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมครบรอบ สิบสาม ปีให้กับหมีแพนด้าหลินหุ้ย ที โอ ที จัดการสัมมนาใหญ่ Smart Education ให้กับผู้ประกอบการและสถานศึกษาจากพื้นที่ สิบแปด จังหวัดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่จัดงาน Thailand Motor Festival สองพันสิบสี่ ครั้งที่ สาม ในคอนเซปต์ Entertainment Car Show สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นประจำทุกวันนะครับทางทีมข่าวของเราก็จะมีข่าวท้องถิ่นในรอบพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามกันเช่นเคยครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับเมื่อเช้าวันนี้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ได้มีการแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมในการจัดงานครบรอบวันเกิด สิบสาม ปีนะครับให้กับหมีแพนด้าหลินหุ้ยนะครับรวมไปถึงความคืบหน้าด้านสุขภาพของหมีแพนด้าด้วยครับ เมื่อเช้าวันนี้ที่สโมสรแพนด้าสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวกิจกรรมวันเกิดครบรอบ สิบสาม ปีของหมีแพนด้าหลินหุ้ยนะครับและความคืบหน้าด้านสุขภาพของหมีแพนด้าโดยนายสัตวแพทย์การชัยแสนวงศ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่และนายสัตวแพทย์ดรบริพัตรสิริอรุณรัตน์หัวหน้าโครงการวิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้าในประเทศไทยองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเนื่องจากวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้นะครับก็เป็นวันครบรอบวันเกิด สิบสาม ปีของหมีแพนด้าหลินหุ้ยซึ่งทางสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับก็ขอเชิญชวนแฟนคลับและประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับเข้าร่วมงานวันเกิดของหมีแพนด้าหลินหุ้ยโดยทางสวนสัตว์เชียงใหม่ก็จะมีการจัดเค้กน้ำแข็งขนาดใหญ่และกระเช้าผลไม้ของโปรดของหลินหุ้ยนะครับเพื่อมอบให้เป็นของขวัญวันเกิดและก็จะเพิ่มของเล่นชิ้นใหม่ให้กับหลินหุ้ย สำหรับเรื่องสุขภาพของหลินหุ้ยนะครับทางทีมสัตวแพทย์สวนสัตว์เชียงใหม่ก็จะทำแผนตรวจร่างกายและตรวจฟันอย่างละเอียดและเชิญผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์แพนด้าวู่หลงนะครับมาร่วมตรวจสุขภาพหมีแพนด้าส่วนทางด้านการติดตามการเป็นสัตว์ของหลินหุ้ยนะครับก็ยังไม่พบสัญญาณการเป็นสัตว์ทั้งพฤติกรรมและฮอร์โมนนะครับจึงจะมีการติดตามกันอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ ที โอ ที นะครับได้จัดการสัมมนาครั้งใหญ่ Smart Education นะครับให้กับผู้ประกอบการและสถานศึกษาจากพื้นที่ สิบแปด จังหวัดภาคเหนือครับ ที่โรงแรมแชงกีล่าเชียงใหม่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนนะครับนำโดยนางสมจิตธีระชุติกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ที โอ ที นะครับก็นำทีมจากส่วนกลางและฝ่ายการตลาดในพื้นที่ภาคเหนือนะครับจัดการสัมมนาใหญ่ให้กับผู้ประกอบการสถานศึกษาและนักวิชาการทางการศึกษาในพื้นที่ สิบแปด จังหวัดภาคเหนือนะครับ โดยนำการบริการด้านโทรคมนาคมที่มีการพัฒนานะครับเพื่อเสริมศักยภาพด้านการเรียนการสอนและการทำงานของสถานศึกษานะครับพร้อมกับจัดโปรโมชั่นช่วงแนะนำบริการของ ที โอ ที ด้วยราคาสุดคุ้ม การจัดสัมมนา Smart Education นะครับก็เป็นการขยายฐานกลุ่มลูกค้าผู้ประกอบการสถานศึกษาจากทั่วประเทศนะครับ โดยได้กำหนดจัดสัมมนาทั้ง ห้า ครั้งและที่ผ่านมานะครับทาง ที โอ ที ก็ได้จัดการสัมมนาให้กับทางผู้ประกอบการสถานศึกษาไปแล้วทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันนะครับนั่นก็คือที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้นะครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากกลุ่มลูกค้าสถานศึกษาเป็นจำนวนมาก สำหรับครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการจัดการสัมมนาขึ้นเป็นครั้งที่ ห้า ใน สิบแปด จังหวัดของพื้นที่ภาคเหนือนะครับทางนี้ ที โอ ที ก็ได้นำบริการด้านโทรคมนาคมที่จะเสริมศักยภาพด้านการเรียนการสอนและเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการระบบของสถานศึกษาถึง สิบ บริการนะครับ สำหรับในช่วงเปิดตัวกลุ่มบริการ Smart Education นะครับ ที โอ ที ก็ได้จัดโปรโมชั่นพิเศษซึ่งเป็นบริการช่วยให้การบริหารจัดการของสถานศึกษาทั้งในด้านการเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัยให้กับโรงเรียนระบบการบันทึกและการเข้าออกสถานศึกษานะครับทั้งในด้านเพิ่มประสิทธิภาพความมั่นใจให้ความปลอดภัยกับบุตรหลานและผู้ปกครองครับ น้ำดื่มดิวดรอปนะครับก็ได้เซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู นะครับติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ครับ ที่บริษัทน้ำดื่มดิวดรอปเชียงใหม่จำกัดนะครับดรวิชัยวงศ์ชัยกรรมการผู้จัดการบริษัทน้ำดื่มดิวดรอปเชียงใหม่นะครับ และนายอุทัยพวงสายใจบริษัทวิศวกรรมพลังงานก็ร่วมกันลงนามเซ็นสัญญาว่าจ้างติดตั้งระบบผลิตกระแสไฟฟ้านะครับจากพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งทางบริษัทดิวดรอปนะครับก็ได้ศึกษาการผลิตไฟฟ้าด้วยแสงอาทิตย์มานานแล้วนะครับและก็ได้รับการสนับสนุนทางวิชาการเพราะว่าเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ไม่มีมลพิษช่วยลดภาวะโลกร้อนและเป็นแหล่งศึกษาสำหรับนักเรียนนักศึกษาในอนาคตครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้จัดงาน Thailand Motor Festival สองพันสิบสี่ นะครับซึ่งครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วครับ เมื่อวานนี้นะครับที่ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตก็ได้มีการจัดงาน Thailand Motor Festival สองพันสิบสี่ โดยครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับในงานก็ได้รับเกียรติจากนายนาวินสินทุสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็เป็นความร่วมมือระหว่างบริษัท Inspire Entertainment นะครับร่วมกับบริษัทยานยนต์ Square Group เพื่อสร้างความเคลื่อนไหวทางการตลาดในภาคเหนือในคอนเซปต์ Entertainment Car Show นะครับภายในงานก็จะมีการจัดแสดงรถของแต่ละค่ายโดยงานจะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตครับ ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นในรอบพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ของเรานะครับ ทางช่อง เก้า แห่งนี้ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวัน หากผู้ชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook slash แอล ซี เชียงใหม่ และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แอล ซีเคเบิลทีวี ดอท คอม วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ